อันนี้ก็นะครับเป็นการแถลงข่าวด่วนนะครับนะฮะจากนะฮะ นะครับตัวแทนของพวกเราซึ่งก็ประกอบด้วยหลักๆที่เรามาก็คือเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองหรือว่าคนสนะครับแล้วก็สมัชชาคนจนแล้วก็คปอรวมไปถึงองค์กรเครือข่ายอื่นนะครับที่นะครับไม่ขออนุญาตระบุนามในตอนนี้นะแต่ก็เป็นตัวแทนที่เข้าร่วมนะครับก็อย่างที่ทราบดีนะฮะว่าเมื่อเช้าตรู่วันนี้นะครับก็เกิดนะครับปฏิบัติการบางอย่างซึ่งแม้ว่าจะคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในไม่ช้าแต่ก็ไม่คิดว่าจะเร็วแล้วก็นะฮะฉับพลันทันด่วนขนาดนี้นะครับจนไม่เปิดโอกาสนะฮะให้นะครับคนที่อยู่ในพื้นที่ได้ตั้งตัวหรือว่าตั้งรับทันนะครับเราก็จะเห็นนะฮะนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เบื้องต้นสุดเลยนะฮะนะครับเราก็นะฮะไม่เห็นด้วยเราขอคัดค้านและก็ขอประณามนะครับการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐในช่วงเช้าที่ผ่านมา ด้วยเหตุผลนะครับหลายประการด้วยกันซึ่งเดี๋ยวนะฮะจะให้นะครับท่านทั้งหลายที่อยู่ข้างๆผมนะครับได้มีโอกาสนะได้ร่วมชี้แจงด้วยแต่หลักๆก็คือว่าหนึ่งนะครับการชุมนุมที่เรียกว่าหมู่บ้านทะลุฟ้านะครับที่มีองค์กรสององค์กรร่วมกันก็คือนะเดินทะลุฟ้าแล้วก็ภาคี นะฮะจัดมาตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคม มีลักษณะเป็นการชุมนุมโดยสงบสันติปราศจากอาวุธนะครับกิจกรรมไม่ได้มีลักษณะยั่วยุหรือว่าก่อให้เกิดความรุนแรงนะฮะหรือว่าก่อให้เกิดความนะครับนะฮะเดือดร้อนวุ่นวายต่อนะครับนะสาธารณะแต่อย่างใดนะชุมนุมอยู่ในสถานที่นะครับอันนะฮะค่อนข้างจะมิดชิดและขณะเดียวกันก็ได้ขออนุญาตนะครับตามพรบการประชุมสาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นเนี่ยในแง่ของนะฮะลักษณะการชุมนุมก็ดีนะครับแนวทางในการดำเนินการชุมนุมก็ดีนะครับเป็นไปตามการใช้สิทธินะที่ได้รับการรับรองในรัฐธรรมนูญรวมไปถึงปฏิญญาสากลที่ประเทศไทยได้นะฮะไปลงนามเอาไว้นะครับประการที่2ก็คือว่า นะฮะด้วยเหตุที่นะการชุมนุมตรงนั้นมันสงบนะครับสันติโดยปราศจากอาวุธฉะนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่รัฐนะครับใช้เข้ามาอ้างนะครับในการนะฮะสลายการชุมนุมจึงฟังไม่ขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่ากฎหมายนะครับที่นำมาใช้ในการที่จะสลายการชุมนุมนะฮะยิ่งฟังไม่ขึ้นเข้าไปแล้วใหญ่คืออะไรกฎหมายที่เอามาใช้นะครับในการสลายชุมนุมก็คือการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะฮะแล้วก็ภายใต้ข้ออ้างว่าในลักษณะของการควบคุมการแพร่ระบาดของนะฮะโควิด -19 แต่จะว่าไปนะครับจดหมายฉบับนี้นะฮะมันบังคับใช้เฉพาะในพื้นที่ที่มีความปลอดภัยหรือว่าความมั่นคงสูงสุดซึ่งไม่ได้ครอบคลุมในกรุงเทพมหานครนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะการหยิบเอานะครับกฎหมายมาตรานี้มาใช้นะครับโดยเฉพาะยิ่งพรกฉุกเฉินที่บังคับใช้ที่เกี่ยวกับนะการป้องกันนะฮะการแพร่ระบาดของนะฮะโรค โควิด -19 เนี่ยนะครับจึงนะครับผิดฝาผิดตัวหรือว่าถูกผิดนะสถานที่นะครับมันไม่ได้เข้าข่ายตรงนี้นะครับไม่นับรวมไปถึงนะฮะพรบ ควบคุมโรคติดต่อฉะนั้นเนี่ยนะครับรวมความแล้วก็คือว่าเป็นการใช้กฎหมายที่ผิดและขณะเดียวกันก็ไม่ได้ใช้นะครับไปในลักษณะที่ต้องการที่จะนะฮะป้องกันหรือว่าควบคุมการแพร่ระบาดของโรคแต่อย่างใดเพราะอย่างเราก็ทราบดีฮะนะครับการชุมนุมของนะครับหมู่บ้านทะลุฟ้าได้ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขนะครับที่ว่าด้วยการป้องกันนะฮะควบคุมนะการระบาดของโควิด -19 นะครับมีการคัดกรองนะครับมีการนะฮะนะครับตรวจสอบวัดอุณหภูมิอะไรก็ว่าไปตามมาตรการที่ว่าไว้และที่ผ่านมาไม่เคยปรากฏนะครับว่านะครับมีผู้นะติดเชื้อนะครับหรือเข้ามาแล้วติดเชื้อหรือออกไปแล้วติดเชื้อไม่มีนะฉะนั้นเนี่ยในข้อนี้นะฮะจึงนะฮะตัดออกไปได้นะฮะฉะนั้นแล้วนะฮะเข้าใจได้ก็คือว่านะครับเป็นเรื่องของการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการขจัดผู้เห็นต่างทางการเมืองหรือว่าศัตรูการเมืองเสียมากกว่าเพราะดังที่เราทราบดีฮะว่าข้อเรียกร้องหลายข้อด้วยกันนะฮะของนะครับหมู่บ้านทะลุฟ้าไม่ว่าจะเป็นนะครับการให้นะฮะปล่อยตัวนะครับผู้ที่ถูกคุมขังนะครับการเรียกร้องให้คุณประยุทธ์ลาออกนะฮะการเรียกร้องนะครับให้มีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่หรือว่าการเรียกร้องให้มีการนะฮะยกเลิกมาตรา 112 ล้วนแต่เป็นข้อเรียกร้องที่แทงเข้าไปในใจดำของคนที่นั่งอยู่ในอำนาจตอนนี้ทั้งสิ้นฉะนั้นเนี่ยนะฮะจะเข้าใจเป็นอื่นไปไม่ได้ฮะนอกเสียจากว่าการอาศัยนะครับช่วงจังหวะเวลานี้ฮะในการที่จะนะใช้กฎหมายนะฮะเข้ามาในการที่ขจัดผู้เห็นต่าง กับข้อที่3ที่เราเห็นก็คือว่าหลังจากที่มีการสลายการชุมนุมแล้วก็มีความพยายามที่จะสร้างความชอบธรรมนะครับให้การสลายความชุมนุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าการอ้างว่านะฮะตรวจค้นพบสิ่งเสพติดของผิดกฎหมายอะไรก็ว่าไปอีกเต็มไปหมดเลยทั้งที่นะฮะในการเข้าไปสลายการชุมนุมตรงนั้นเนี่ยนะฮะแทบจะไม่มีโอกาสนะครับที่ให้นะฮะคนที่อาจจะเป็นว่าประจักษ์พยานหรือว่าบุคคลที่3ได้เข้าไปตรวจสอบนะฮะถึงความชอบหรือความโปร่งใสในการนะฮะตรวจค้นจับกุมตรงนั้นแต่อย่างใดจึงนะฮะอาจจะฟังไม่ขึ้นนะหรืออาจจะยังมีข้อสงสัยได้ว่านะฮะในสิ่งที่นะครับตำรวจนำมาแถลงเพื่ออ้างความชอบธรรมในการสลายการชุมนุมนี้นะฮะมันฟังขึ้นหรือไม่3ข้อนี้ประกอบเข้าด้วยกันนะครับพวกเราจึงคัดค้านแล้วก็ขอประณามนะครับการนะฮะจับการสลายและก็การควบคุมตัวนะครับผู้ชุมนุมหมู่บ้านทะลุฟ้าแล้วก็เรียกร้องนะครับให้นะฮะมีการปล่อยตัวนะครับผู้ที่ถูกควบคุมอยู่ขณะนี้นะฮะไม่ว่าจะอยู่ในชั้นไหนซึ่งจะมีการดำเนินการต่อไปนะฮะแต่โดยดีแล้วก็ในทันทีนะครับโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับอันนี้ก็เป็นหลักๆแต่ทีนี้เนื่องจากว่าวันนี้ครับเรามีหลายกลุ่มนะครับที่เข้ามานะฮะในการที่จะนะร่วมแถลงข่าวกันในวันนี้นอกเหนือจากในคนส.ที่ผมได้พูดนะฮะไปโดยวาจาแล้วนะครับก็จะมีกลุ่มต่างๆมีสมัชชาคนจนนะครับคุณบารมีชัยรัตน์ซึ่งเป็นเลขาธิการนะครับแล้วก็มีนะฮะคอป.กปอนะครับซึ่งวันนี้จัดกิจกรรมวันนี้นะครับเราก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วก็มีอาจารย์เคสจริงๆก็อยู่ในกลุ่มของคนส.นะฮะเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองแต่ก็ทำในเรื่องของกลุ่มความหลากหลายทางเพศด้วยและกลุ่มความหลากหลายทางเพศเนี่ยนะก็ได้ไปจัดกิจกรรมนะครับในนะฮะ หมู่บ้านทะลุฟ้าด้วยและเป็นเรื่องที่น่าขันก็คือว่า วัสดุอุปกรณ์ที่กลุ่มหลากหลายทางเพศใช้ในการรณรงค์เนี่ยกลับถูกนำมากลายเป็นหลักฐานแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีนะครับโดยฝั่งนะฮะปฏิกิริยาฝ่ายขวาไม่ว่าจะเป็นนะฮะอาจจะเรียกว่า sex toy หรือถุงยางอนามัยทั้งนั้นจริงๆเขาสิ่งเหล่านั้นเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้ประกอบนะครับในการที่จะนะฮะจัดนิทรรศการหรือนะทำกิจกรรมรณรงค์ในหมู่บ้านซึ่งเดี๋ยวอาจารย์เคสจะได้พูดเรื่องนี้ต่อนะครับอาจารย์ภาสกรก็อยู่ในคนสเหมือนกันแต่ว่าที่ผ่านมาก็ไปเป็นกำลังหลักของเรานะในหมู่บ้านทะลุฟ้าแล้วกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะยิ่งการจัดการเชิงศิลปะวัฒนธรรมการฉายหนังการอะไรใช่ไหมครับก็เดี๋ยวอาจารย์ภาสกรอยากจะเล่าให้ฟังว่านะที่ผ่านมาเราได้ใช้โอกาสของหมู่บ้านทะลุฟ้าในการที่จะรณรงค์เคลื่อนไหวกับความคิดทางสังคมอย่างไรนะนอกนั้นเราก็จะมีนะครับคุณแม่พิมพ์นะฮะคุณแม่ของคุณไผ่นะครับนะซึ่งปัจจุบันก็นะฮะถูกควบคุมตัวอยู่แล้วก็ยังไม่ได้รับการประกันนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมอยู่ในหมู่บ้านนั้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เดินทะลุฟ้าด้วยซ้ำไปนะครับก็จะได้มาเล่าให้พวกเราฟังในถึงตรงนั้นนะครับก็แล้วก็มีพี่บารมีนะครับจากสมัชชาคนจนซึ่งนะอาจจะเริ่มพี่บารมีก่อนเนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ยสมัชชาคนจนได้ออกแถลงการไปเรียบร้อยแล้วเชิญพี่บารมีครับ
ขอบคุณครับ คืออย่างนี้นะฮะคือผมเนี่ย มีความเห็นต่อเรื่องนี้ ผมมองจากมุมข้างนอกก่อน ก็คืออันดับแรกเนี่ยผมเห็นว่าก่อนการชุมนุมของหมู่บ้านทะลุฟ้าเนี่ยมันมีการชุมนุมของพี่น้องกลุ่มเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่ง ชุมนุมอยู่ 3-4 เดือนแล้วครับ อยู่ที่บริเวณ หน้ากระทรวงเกษตรแล้วก็หน้าสำนักงานปฏิรูปที่ดิน โดยที่ไม่มีการสลายการชุมนุมอะไรเลย โดยที่ไม่มีการตั้งข้อหาหรือไม่มีการไปปิดหมายไปอะไรทั้งสิ้น นะแล้วปรากฏว่าทำไม เมื่อ2 วันก่อนมีการมาปิดหมายที่บ้านทะลุฟ้านะครับโดยที่ไม่ได้ปิดหมายหมู่บ้านนั้นเหมือนกัน แล้วอยู่ๆหมู่บ้านนั้นเนี่ยที่ชุมนุมกลุ่มนั้นเนี่ย ก็กลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะรู้แต่ว่าเมื่อคืนนี้ผมผ่านก็ไปดูก็ไม่เห็นผู้ชุมนุมกลุ่มนั้นแล้ว นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ย เมื่อเช้านี้ผมดูไลฟ์สดเนี่ยก็คือ เจ้าหน้าที่บอกว่า ให้ผู้ที่ชุมนุมอยู่เนี่ยเก็บของ ให้เสร็จภายใน3 นาที ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไงที่จะเก็บของภายใน3 นาทีเพราะว่าหลังจากที่จับไปแล้วเนี่ย ผมก็เข้าไปที่หมู่บ้านนะแล้วผมก็ไปพบเจ้าหน้าที่กทมเนี่ย เอารถมาขนของเนี่ยใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะครับ ยังไม่สามารถเก็บได้เสร็จแล้วก็ไม่ได้เก็บแบบเรียบร้อยเลยนะ เต็นท์ที่เขากางนอนไว้เนี่ยก็จับทิ้งถังขยะเลยคือปกติการเก็บเต็นท์ก็ต้องเก็บถอดเรียบร้อยเขามีที่เขามีชุดอะไรของเขาใช่ไหมฮะอันนี้ก็เก็บโยนใส่ถังขยะเลย ทั้งที่มีของมีอะไรอยู่ในเต็นท์ด้วยซึ่งน้องๆบางคนเนี่ยก็ตะโกนบอกว่าเฮ้ยข้าวของในเต็นท์เขาเสียหายนะ แล้วทำไมเต็นท์ดีๆทำไมไปทิ้งถังขยะนะแต่กำลังบอกว่าเนี่ยการคือคุณไปกดดันเขาให้เวลาเพียงแค่3 นาทีแต่คนของคุณมาเก็บเนี่ยคุณก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ อีกทั้งการกล่าวหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยบอกไปตรวจค้นแล้วพบยาเสพติดเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าคนที่ติดยาเสพติดเนี่ยไม่มีใครหรอกครับที่มันพกยาเป็นแท่งๆอย่างนั้นนะ ใช่ไหมฮะปกติมันก็ต้องแอบพกอ่ะ เพราะว่าถ้าถูกจับมันจะได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตถูกไหมฮะและยิ่งในที่ชุมนุมด้วยถ้าเกิดมันมีคนติดจริงๆเนี่ยมันยิ่งต้องกระมิดกระเมี้ยนมากกว่านี้แต่นี่โอ้โหไปเจอเป็นแท่งๆเลย ผมอยากถามกลับไปจริงๆว่าคุณเบิกของกลางมาจากโรงพักไหน ใช่ไหมฮะควรจะต้องไปตรวจสอบโรงพักที่รับผิดชอบแถวนั้นด้วยว่าคุณเบิกไอ้ของกลางมันขาดไปหรือเปล่า ไอ้กัญชาแท่งนั้นมันขาดไปไหม นะคือแต่ทั้งหมดทั้งปวงคือสิ่งพวกนี้เนี่ยที่ผมอยากจะบอกว่าอันนี้เนี่ยมันคือการใส่ร้ายป้ายสี อันนี้เนี่ยคือการกระทำที่ไม่ชอบธรรมนี่คือการใช้กฎหมายที่เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากลั่นแกล้งคนที่เห็นต่างอ๋อเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งฮะอีกประเด็นหนึ่งก็คือคุณใช้พรบ โรคติดต่อแล้วก็พรกฉุกเฉินเนี่ยมาแล้วคุณอ้างว่าเนี่ยผิดพรกฉุกเฉินถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราไปดูที่ตรอกข้าวสารน่ะ เดี๋ยวคืนนี้เดินไปดูก็ได้ มีใครจับบ้างไหม นั่งชิดติดแน่นเปิดเพลงเสียงลั่นเต้นกันอย่างดีไม่มีอะไรสักอย่างที่แสดงถึงการที่เรียกว่าเป็นการควบคุมโรคติดต่อได้เลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้กฎหมายอย่างนี้มันเป็นการใช้กฎหมายเพื่อกลั่นแกล้งกันจริงๆนะ ก็ผมไม่รู้ว่าจะเป็นการกลั่นแกล้ง เพราะเหตุที่ว่า ตัวแทนของรัฐบาลเนี่ยไปทำผิดพลาดในเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องบางกลอยหรือเปล่า ที่ไปดู อะไรนะไล่กัญชาแปลงหนึ่งแล้วอยู่ๆมาโมเม คือยังไม่รู้ว่าเป็นของใครก็ไปกล่าวหาว่าเป็นของพวกบางกลอยซะก่อน จนภาคีบางกลอยเข้าไปชุมนุมกดดันแล้วก็ผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นก็ลาออกจากกรรมการแก้ไขปัญหาไป อันนี้เพราะเรื่องเสียหน้านั้นหรือเปล่าหรือว่ากลัวโดนโห่ กลัวโดนโห่เพราะว่าพวกนี้โห่กันทุกวันอังคารอยู่แล้วทีนี้วันอังคารที่จะถึงนี้จะมีครบ.ใหม่ขึ้นมาต้องมาถ่ายรูปกลัวโดนโห่เสียหน้าก็เลยต้องรีบจัดการเรื่องก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆของผมที่ มีข้อสังเกตนี้แต่ที่แน่ๆก็คือเราเห็นว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำที่ไม่ชอบเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเป็นการกระทำที่ขัดต่อเสรีภาพของประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องประณามเป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับ
เชิญ ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ก็คือ ก็เป็นแม่ไผ่เนาะแต่เมื่อเช้านี่เป็นฐานะทนายความนะคะ ก็คือว่าเราแสดงบัตรทนายความอย่าง เปิดเผยเข้าไปบอกว่าเห็นเมื่อเช้านี่มีการไลฟ์สด มันก็ประมาณตี 5กว่าเนาะเกือบ6 โมง ทีนี้เราบอกว่า ตอนไปน่ะก็คือจับเด็กๆไปหมดแล้ว เหลือแต่เขาจะค้นของ เราก็เลยบอกว่าเราเป็นทนายความเนี่ย เราอยากขอไปดูได้ไหมว่ามีคนหลงเหลือไหมหรือว่า สิ่งของที่ควรตรวจค้นน่ะ มันมีอะไรด้วยหรือเปล่า เราจะเป็นประจักษ์พยาน ปรากฏว่าไม่ให้เข้าไปนะคะ บอกว่าถามนาย ปรากฏว่า เราไปฝั่ง สะพาน มันจะมีสองฝั่ง ไม่ใช่ฝั่งสะพานชมัยอีกฝั่งหนึ่ง
สะพานประภาไทยครับ
ใช่ค่ะ เขาไม่ให้เข้าไป เขาบอกว่าต้องไปหานายที่ฝั่งสะพานชมัย เราก็ไปฝั่ง สะพานชมัย ปรากฏว่าเราก็เห็นพ่อครัวนั่ง แล้วก็เห็นไปเอาเด็ก อันมีมา2 คนให้มานั่งที่พื้น เราก็เลยบอกว่าเราในฐานะทนายความขอพบหน่อย เผื่อเขาอยากมีการปรึกษากับทนายความเนาะก็ไม่ให้พบ เราก็เลยว่าเอ้ยคุณรื้อของหรือค้นของน่ะ อย่างนั้นเราขอเข้าไปหรือเอานักข่าว ไม่ว่าช่องไหนก็ช่างเนี่ย เอาเข้าไปดูได้ไหมว่าคุณมีความบริสุทธิ์ใจไหมที่จะให้ตรวจค้นแล้วก็ เปิดเผย ปรากฏว่าก็ไม่ให้เข้าไป จนกระทั่งจับเด็กไป ขึ้นรถ ตั้งแต่6 โมงเช้าเนาะจับเด็กไปอีก3 คน หลังจากที่จับไปเกือบ70 คนไปแล้วที่ตชด.มาจับเพิ่มอีก3 คนที่อยู่ในนั้น ระหว่างเดินทางเราก็บอกว่าเฮ้ยเราเป็นทนายนะ โชว์บัตรด้วย บอกว่าเนี่ยเขามีสิทธิ์ถ้าเขาโดนควบคุมเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะพบ ทนายความหรือผู้ที่เขาไว้ใจแต่ปรากฏว่าไม่ให้พบไม่ให้อะไรทั้งนั้น แล้วก็ จับเด็กไปที่ตชด.อีก3 คน เราก็รอสังเกตการ หรือค้นทุกอย่างอย่างที่ ว่านั่นแหละค่ะก็คือค้นหรือทรัพย์สมบัติของเด็ก ทิ้งขยะเอาเข้าขยะ เอาใส่รถขยะเลยเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันทำไม่ถูกแต่เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ คือนายสั่งว่าไม่ให้เข้า เป็นทนายก็ไม่ให้พบ เราก็เลยว่าขอประณามการกระทำครั้งนี้มันไม่ชอบโดยกฎหมายค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมจะพูดในฐานะสมาชิกของคนส.นะครับเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมือง ซึ่งเป็นสมาชิกของเครือข่าย People Go ซึ่งเครือข่าย People Go เนี่ยก็คือผู้ที่ก็เป็นกำลังหลักในการจัดกิจกรรมเดินทะลุฟ้าครั้งนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะพูดถึงกิจกรรมเดินทะลุฟ้าก่อนด้วยมันไม่ใช่แค่เรามามีหมู่บ้านทะลุฟ้าที่ตรงหน้าทำเนียบนะครับ การเดินทะลุฟ้าเริ่มขึ้นตั้งแต่กลางเดือนกุมภานะครับที่เราเดินจากโคราชมาถึงกรุงเทพมาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแล้วก็จากนั้นก็คือขยับไปตั้งหมู่บ้านทะลุฟ้าตรงหน้าทำเนียบอย่างที่พวกเรารับทราบกันนะครับกิจกรรมเดินทะลุฟ้าก็อย่างที่อาจารย์อนุสรณ์ได้กล่าวไปนะครับว่าเรามี ข้อเรียกร้อง3ประการนะครับหลักคือ1ปล่อยเพื่อนเราและไม่จับกุมคุมขังเพิ่มนะครับข้อที่2ก็คือเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากภาคประชาชน ข้อที่3คือยกเลิก112แล้วเมื่อมาถึงใกล้ๆกรุงเทพเราเพิ่มประเด็นเรื่องขอให้พลเอกประยุทธ์ลาออกไปนะครับ เรายืนยันการเคลื่อนไหวในแบบสันติวิธีมาโดยตลอดนะครับเราพูดกันมาโดยตลอดว่าในการเคลื่อนไหวตั้งแต่เดินจากโคราชมาเนี่ยนะครับถ้าหากโดนจริงๆมันมีการแทรกแซงมีการเข้ามาพยายามแทรกแซงกระบวนการเดินของเราอยู่ระยะระยะอยู่แล้วนะครับแม่พิมพ์ก็รู้ดีแม่พิมพ์ก็ร่วมเดินอยู่ในนั้นด้วยนะครับเป็นบางช่วงผมก็ร่วมเดินอยู่ในบางช่วงแล้วก็เป็นคณะทำงานเนี่ยนะครับ เราพูดกันตลอดว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เรายืนยันเรื่องสันติวิธีโดยเฉพาะไผ่ก็ยืนยันมากว่าเราจะต้องไม่ใช้ความรุนแรงใดๆถ้าหากเราเจอการกระทำความรุนแรงเราจะนั่งลงอยู่นิ่งๆนะครับดังนั้นเนี่ย ขอโทษครับ รู้สึก
แน่นไหม
คือในฐานะคนที่อยู่ร่วมมาตลอดนะครับ ก็ ทุกคนทราบดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วผมไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้นะครับแต่ผมก็รู้สึกว่า ไม่รู้จะรู้สึกยังไงดีตอนนี้นะครับว่า โดยรวมคือ การกระทำที่รัฐกระทำต่อพวกเราในครั้งนี้นะครับมันไร้ศักดิ์ศรีโดยสิ้นเชิงนะครับ ถ้าอยากให้พวกเราออกไปสมมุตินะฮะเจรจาก็สามารถกระทำได้แต่ไม่เจรจานะครับใช้กำลังเข้ามาสลายในเวลาเช้ามืดในขณะที่ทุกคนกำลังนอนอยู่อันนี้มันไม่ใช่วิธีการที่มีศักดิ์ศรี เลยไม่มีศักดิ์ศรีอย่างสิ้นเชิงดังนั้น ผมและพวกเราทุกคนในที่นี้ก็คงต้องพูดสิ่งเดียวกันก็คือก็ต้องขอประณามการกระทำของรัฐครั้งนี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวอาจารย์เคสอีกท่าน
จากการสลายการชุมนุมนะคะสิ่งหนึ่งที่ออกในหน้าข่าวก็คือในเรื่องของการที่หยิบยกเอาแบบวัตถุนะคะการพูดถึงเรื่องแบบถุงยางอนามัยหรือว่าการแสดงในเรื่องของแบบ sex toy เนี่ยค่ะประเด็นสิ่งนี้คิดว่าสังคมเนี่ยถูกพูดถึงมาอย่างช่วงหลังเนี่ยจะพูดกันบ่อยขึ้นนะคะว่า การหยิบยกเอาประเด็นในเรื่องของแบบศีลธรรมเนี่ยค่ะมาใช้ในการที่จะแบบมองฝ่ายตรงข้ามเนี่ยว่าเป็นสิ่งที่ทำไม่ดีเป็นไม่เป็นไปตามกรอบศีลธรรมเนี่ยค่ะก็คือมันทำบนพื้นฐานของเรื่องของแบบอคติฉะนั้นการจับกุมในครั้งนี้การพยายามแสดงหลักฐานแบบนั้นเนี่ยค่ะจึงเป็นสิ่งที่ชัดเจนนะคะว่าคนที่เข้ามาจับกุมเนี่ยพยายามใช้ในเรื่องของอคติในการจับกุมนอกเหนือไปจากเรื่องของแบบความคิดเห็นทางด้านการเมืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะคะสิ่งที่เห็นได้ชัดมากที่สุดคือพยายามจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมของคนกลุ่มนี้ที่ออกมาชุมนุมอย่างสันตินะคะนั้นขอประณามการเข้าสลายการ รวมตัวกันนะคะของคนที่อยู่ในหมู่บ้านทะลุฟ้านะคะซึ่งตลอดระยะเวลาที่ได้มีส่วนร่วมบ้างนะคะในการเข้าไปทำกิจกรรมในหมู่บ้านทะลุฟ้าทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นไปอย่างสงบแล้วก็สันติแล้วก็มีกิจกรรมที่พูดถึงเรื่องของปัญหาสังคมอย่างมากมายซึ่งคิดว่าเดี๋ยวน่าจะได้พูดต่อกันในงานเสวนาที่จะต่อจากนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ ก็นะฮะเมื่อกี้นะครับก็นะฮะได้ทราบแล้วนะครับว่าประเด็นของเราคืออะไรรวมไปถึงว่าแต่ละท่านที่เข้าร่วมตรงนี้นะครับได้พยายามจะนะฮะ เฉพาะเจาะจงตรงไหนบ้างอย่างไรจริงๆแล้วมันมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ประสานเข้ามาเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดเราตามข่าวนะครับก็จะทราบว่ามีความพยายามที่จะสึกพระนะครับสองรูปนะครับที่อยู่ในที่ชุมนุมแต่ว่าพระก็ปฏิเสธแต่สุดท้ายนะฮะก็ใช้กำลังนะครับในการที่จะนะข่มขู่แล้วก็จัดการเราได้รับการประสานมาจากคณะปฏิรูปนะฮะ การศาสนาใหม่นะครับหรือว่าที่เราอาจจะรู้จักเป็นภาษาพูดกันโดยทั่วไปว่าเป็นกลุ่มแครอทอะไรเงี้ยก็จะเป็นกลุ่มของพระภิกษุนะครับซึ่งมีความก้าวหน้านะในการที่จะนะฮะแก้ไขไม่เฉพาะในส่วนของนะครับไอ้เรื่องของการศาสนาแต่หมายรวมถึงในเรื่องของนะฮะการเมืองโดยรวมด้วยกลุ่มนี้จริงๆแล้วนะครับก็เมื่อกี้ว่าประสานมาว่านะฮะอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมแต่เนื่องจากว่านะฮะเราจับนะเราจับกระชั้นนะครับก็อาจจะไม่ทันแต่ในชั้นต่อไปก็จะร่วมกันนะครับรวมความก็คือว่านะฮะหมู่บ้านทะลุฟ้านะครับเป็นนะฮะคล้ายๆกับนะฮะกลุ่มกิจกรรมนะครับที่จัดขึ้นมาที่ประกอบด้วยหลายฝ่ายหลายกลุ่มนะครับเข้าไปร่วมตรงนั้นฉะนั้นเนี่ยการจับกลุ่มนะฮะหรือว่าควบคุมตัวนะครับคนที่อยู่ในที่ชุมนุมจึงไม่ได้นะฮะสะเทือนเฉพาะในส่วนของนะครับคนที่อยู่ในพื้นที่ในเวลานั้นนะครับแต่หมายรวมถึงกลุ่มต่างๆนะที่วันนี้นะฮะก็ส่วนหนึ่งมาร่วมแถลงข่าวกันตรงนี้ฉะนั้นในชั้นต่อไปก็คือว่านะพวกเรานะครับในฐานะที่เป็นนะครับสมาชิกนะครับหรือว่ามีส่วนร่วมในกิจกรรมของหมู่บ้านทะลุฟ้าก็จะได้หารือกันในลำดับถัดไปนะครับว่านะฮะจะนะครับเคลื่อนไหวกดดันอย่างไรนะครับในการที่1นะครับให้นะฮะตัวของนะครับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับนะฮะปล่อยตัวนะครับผู้ที่ถูกควบคุมตอนนี้นะฮะในทันทีและยังไม่มีเงื่อนไข กับข้อที่2ก็คือว่าการยืนยันในสิทธิ์ในการที่จะชุมนุมแล้วจัดกิจกรรมในลักษณะเช่นนี้ต่อไป ซึ่งได้รับการรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญรวมไปถึงปฏิญญาสากลที่ไม่ว่าจะกฎหมายฉบับไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าพรกฉุกเฉินที่อ้างในเรื่องของการควบคุมป้องกันการระบาดของโควิด -19 จะมานะฮะขัดขวางเอาไว้ได้และในส่วนเวลานั้นนะฮะเราก็จะได้ขยับกันต่อไปนะครับสำหรับในชั้นนี้นะฮะก็ขออนุญาตนะครับแถลงข่าวนะในส่วนของนะครับการคัดค้านแล้วก็ประณามการสลายการชุมนุมของตำรวจเมื่อเช้านี้กรณีของหมู่บ้านทะลุฟ้านะครับนะฮะถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณมากนะครับจะได้ดำเนินกิจกรรมอื่นๆต่อไปตามลำดับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณทางคนส.สมัชชาคนจนแล้วก็องค์กรอื่นๆด้วยครับแต่ทีนี้ก่อนที่จะไปกันก็ไหนๆก็มากันตรงนี้พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วสื่อก็มาแล้วก็ขอดำเนินการกิจกรรมก่อนที่เราจะเริ่มเสวนาดีกว่านะฮะคืออย่าเพิ่งไปไหนครับก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันรำลึกถึงนักโทษการเมืองด้วยการชูภาพที่มีอยู่ทุกบ้านขอเชิญวิทยากรทุกคนเลยครับคุณเบญจาคุณโรมเชิญข้างหน้าครับ
โอเค ได้ ภาพที่มีทุกบ้าน โลมา ยัง
มาแล้วครับแล้วก็ มวลชนที่ อยากจะมาก็เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
วิทยากร
ครับผม
ที่เห็นโลมเดินอยู่ข้างนอก
ครับครับผม มาร่วมกันรำลึกถึง คนที่ ถูก จับนะครับ และยังไม่ได้รับการประกันตัวนะครับ ทั้งที่เป็นสิทธิ์ในการประกันตัวต้องถือว่าไม่มีความผิดนะครับ ครับผมร่วมกันชูภาพให้สื่อได้ถ่ายรูปไว้เลยครับ ขอเชิญครับ
นั่นโลมจะมาถ่ายบ้านนะเดินอยู่ นี่ไงเดี๋ยวโลมมีคนหนึ่งให้โลมมาให้โลมถ่าย
ครับมวลชนคนไหนสะดวกลุกออกมาก็เชิญครับ จะได้คนจะได้เยอะ
เอายืนมันโอเค ยืนก็ได้ยืน
นั่งนะ
ครับได้
อาจารย์มันเป็นเงาที่หน้านะบางอาจารย์
ไม่เป็นไร
ไหมอาจารย์ยกสูงหน่อยอาจารย์ยกสูง
มวลชนคนไหนสะดวกลุกออกมาขอเชิญครับ
พี่เข้ามาเนี่ย อันนี้เดินทะลุฟ้าก็จะรวมอยู่ในนี้ด้วยนะถ้าเกิดเขาไม่ปล่อย ว่าทะลุฟ้าจะรวม
เราก็หวังว่า เดินทะลุฟ้าทุกคนที่ถูกจับวันนี้จะได้รับประกันตัวทุกคนนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากเห็นใครไปอยู่ในคุกเพิ่มอีกแล้ว
โอเค น่าจะได้แล้วมั้ง ครบแล้วใช่ไหม
สื่อโอเคแล้วนะครับถ่ายได้ภาพแล้วนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ รูปแจกกลับบ้านเลยนะครับไม่ต้องคืนครับเพราะไม่ต้องคืนครับ เพราะ ขอเชิญเอาไปติดไว้ที่บ้านได้เลยครับ เพราะว่าเป็นการรณรงค์รูปที่มีทุกบ้านของคุณปกรณ์จุดครับ